YipFilm สวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะเอ่อจิ๊บอยากจะบอกว่าวันนี้จิ๊บตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นเวทีแรกของจิ๊บเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ เพราะปกติเนี่ยเวลาขึ้นเวทีเนี่ยจิ๊บเล่นกีตาร์อย่างเดียวนะคะ ไม่เคยได้พูดเลยสักคำนะคะ ค่ะเอ่อจิ๊บอะอยากจะขอขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ที่สนับสนุนให้เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นนะคะ และจิ๊บก็อยากจะเติมเต็มประสบการณ์กับชีวิตสักครั้งนะคะ กับการเปิดบริษัท YipFilm จำกัดขึ้นค่ะ อยากสร้างสรรค์ผลงานและผลิตคนรุ่นใหม่นะคะ ที่มีความตั้งใจอยากจะทำงานร่วมกันกับ YipFilm ค่ะ วันนี้นะคะก้าวแรกกับภาพยนตร์เรื่องแรกของบริษัท YipFilm นะคะ ภาพยนตร์เรื่อง Dining ค่ะ จริงๆแล้วจิ๊บต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่ทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้สัมพันธ์นะคะ ให้ YipFilm ได้มีผู้สนับสนุนจนทำไพลอตสำเร็จนะคะ นั่นก็คือพี่โจ้ค่ะ คุณพัชนะรัตนประสิทธิ์นะคะ จากน้ำปลาตาหอยนางรมค่ะ ค่ะ ท่านที่สองนะคะ พี่เรียวค่ะ คุณชนาวสุวัฒน์ริโอเดลิค่ะ จิ๊บจะบอกว่าจิ๊บชอบลาซานญ่ามากๆเลยนะคะ ที่ตู้เย็นที่บ้านนี่ติดไว้ตลอดค่ะ อีกหนึ่งบุคคลนะคะ พี่อ้อยค่ะ จิ๊บต้องขอขอบพระคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะคะ ที่พี่อ้อยเนี่ยทำให้จิ๊บและพี่ศักดิ์ค่ะ มีโอกาสได้ไป present ภาพยนตร์นะคะ ให้กับพี่ต่ายนะคะ คุณคณิษฐานะคะ อัครนิธิคุณค่ะ จากร้านอาหารบ้านคณิษฐาค่ะ และพี่ต่ายกับพี่แหม่มนะคะ ก็ให้การตอบรับ YipFilm เป็นอย่างดีนะคะ จิ๊บขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ อ่าและงานในวันนี้นะคะจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ถ้าจิ๊บไม่ได้รับการสนับสนุนจากทีม Event ไนน์ นะคะ เพื่อนสนิทของเชฟประชันค่ะ พี่อานัทค่ะ และสถานที่สวยๆแห่งนี้นะคะ โรงแรม Trinity Trendy Bangkok ข้าวสารค่ะ ที่ให้ทั้งสถานที่จัดงานสถานที่ถ่ายทำรวมไปถึงอาหารมื้ออร่อยๆในงานวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ และอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่จิ๊บจะไม่ขอบคุณเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือพี่ศิรัตน์และพี่โรสนะคะ อาน่ารีสอร์ทที่เกาะช้างค่ะ ค่ะและขอขอบคุณนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดู YipFilm นะคะ และให้การตอบรับเป็นอย่างดีในวันนี้นะคะ
ผมว่าเรื่องของการที่เรามันร่วมมือกันทำหนังใน
ภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมเชื่อว่าพี่โจน่าจะเห็นมุมมองความน่าสนใจอะไรหลายอย่างในหนังเรื่องนี้
เนี่ยเชฟประชันเปิดหนังให้ให้คุณก้อยที่เป็น ซี พี โอ ดู คุณก้อยก็ดูผมก็มาพอดีว่าหนังอะไรหรอ ก็เลยบอกเออดีนี่เออก็เลยนั่นนะจุดจุดเกิดจริงๆเชฟประชันไม่ได้มา คุยเรื่องหนังเรื่องอะไรเลยเป็นงานของบริษัทเรา
ครับผม
ก็ เอ่อประเด็นที่สำคัญน่ะคือ ซอฟต์พาวเวอร์
อ่า
แต่ซอฟต์พาวเวอร์นี่มันคือใช้ศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
ความเป็นอยู่ของเราขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม แล้วก็ ส่งผ่องถ่ายไปให้คนอื่นแล้วกลายเป็นเชื่อเราทำตามเรา ซึ่งผมมองว่าหนังได้เนี่ย มันมีโอกาส
ตอนแรกมันเป็นไดจากพี่ตอนนี้เป็น dining
อ่า dining อ่ามันเปลี่ยนจาก dining เป็น dine แล้วก็ dining ผมเลยตามไม่ทันโทษที โอเค ช่วยกันไป เดี๋ยวมันก็ได้เอง เพราะเพราะอย่างที่ผมทำธุรกิจทุกวันนี้ตอนที่ผมเริ่มผมยังไม่เห็นเลยว่า ผมจะทำได้ยังไงแต่ผมรู้ว่าผมเชื่อว่าเรากล้าออกจาก comfort zone เราไหม แล้วก็ใช้ ความ ร่วมมือกันนะอย่างเงี้ยผมก็ดีใจอ่ะคุณโจ้มาเป็นพี่ พี่ใหญ่แล้วกันนำพาน้องน้องก็ตามพี่โจ้ไปแล้ว
ครับ
นะก็ <laughs> ตอนนี้ผมก็ไปชวนมาอีกเป็นบริษัทที่เป็นกองทัสที่ถือที่มาบริหารกองทุนให้กับธนาคาร เอส เอ็ม อี วันนี้เขาก็จะมาแต่เพิ่นเขาติดธุระมาไม่ได้เขาก็มาสนับสนุนเพิ่มอีกรายหนึ่ง
ให้ให้เราถ่ายทำ
synergize เมื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันเป็นรูปแบบการทำงานในอนาคตในโลกใน
ต่อนะครับกับนักแสดงกันบ้างดีกว่านะครับพี่ชาคริตครับ
ยุคใหม่
หลังๆเนี่ยผมเห็นพี่ในศาลเยอะวันนี้มา <laughs> หลายเรื่องนะครับวันนี้ได้มาเห็นในบรรยากาศแบบโรงแรมร้านอาหารกันบ้าง
ครับ
อันนี้ไม่ได้มาแบบผู้ว่านะ
ฮะ ได้ได้มาแบบงานงานสบายบ้างก็ดีครับ
พี่คริตครับได้ข่าวว่าพี่ศักดิ์เองเนี่ยไปตามตื้อ หลายครั้งเลย
อืม เรียกว่าหนีไม่พ้นดีกว่าเพราะว่า คือทำงานด้วยกันมาก็ร่วมจะสิบปีแล้ว
โอ้
กับรายการที่เกี่ยวข้องกับอาหารทั้งสิ้น
ครับ
นะครับผมซึ่ง หนึ่งถ้าเกิดจะทำภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับอาหารอย่างแรกเลย ทุกครั้งที่มีการปรุงหรือว่าภาพของอาหารหรือว่าการทำอาหารที่อยู่บนสกรีน มันต้องทำให้คนหิวมันต้องทำให้คนแบบน้ำลายไหลมันทำมันต้องทำให้คนแบบ
อืม
ว้าวไปกับภาพ ซึ่งตรงนั้นเราไม่ห่วงเลยเพราะว่าการที่จะมีผู้กำกับหรือว่าหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไร เอ่อ cinematography direction ที่ถ่ายอาหารคนจะแบบใช่ feedback ที่กลับมาคือตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือแบบโหหนังสวย
ทั้งหิวทั้งแบบ ครับ
เอ่อรายการภาพสวยอาหารน่ากินอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นอ่ะ ตัดไปหนึ่งเปราะละ สองการใส่เส้นเรื่องเข้าไปซึ่งหนังอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยแหละเอ่อเชฟแข่งขันกัน
รุ่นใหม่รุ่นเก่า
อะไรกันอะไรแบบนั้นแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีความ
ครับ
realistic ที่เข้ามามากกว่านั้นอีก คนที่อยู่สูงที่ไม่ยอมจะลงคนที่ เหมือนจะโดนพ่ายแพ้แต่ไม่ยอมแพ้
ครับ
รุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามาซึ่งมันอยู่ในเทรนด์ที่ทุกวันนี้ทุกคนอยากจะเป็นเชฟ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดเนาะ
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ แล้วมันก็จะมีสังคมของเชฟที่หรือว่าสังคมของคนที่ชอบไป
ครับ
dining แบบแปลกๆที่มันมีอยู่จริงอะไรต่างๆ
อืม
จนจริง ๆ แล้วเนี่ยนอกเหนือทุกสิ่งอย่างที่มันครอบคลุมอยู่ที่หนังส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเล่าถึงก็คือธุรกิจ
อ่า เป็นอีกแง่มุมครับ
ธุรกิจของ ในเชิงของนายทุน
ครับ
นะที่มันจะขับเคลื่อนซึ่งทุกวันนี้เนี่ยนายทุนทำสนุกเพราะมีเงินนายทุนอยากทำเพราะว่ารักในอาหารจริงๆ บางนายทุนทำไปปุ๊บโดนเชฟโกงเองก็มี มันหลายเรื่องมันหลายอย่างจริง
โอ้โห
ๆ ในโลกของของอาหารจริงมันมีอะไรมากกว่าที่คุณทำอาหารที่
ครับ
ที่ที่อร่อยแล้วแล้วไปขึ้นอยู่กับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้ก็โอเคหนังมันอาจจะอยู่ประมาณสักชั่วโมงปลายๆเกือบเกือบสองชั่วโมง แต่ก็เชื่อว่าทางคุณศักดิ์หรือคุณวเรนเขาก็คงจะพยายามที่จะเก็บรายละเอียดพวกนี้ออกมาให้หมดแล้วนำเสนอเพื่อเพื่อเพื่อให้มันออกมาเป็น entertaining และมีความสวยงามความน่ากินของอาหารด้วย
ครับ
ก็ลองดูกันว่ามันจะ blend เข้ากันได้ยังไงครับก็น่าสนใจก็เลยตัดสินใจว่าเออก็ถ้าเกิดทำได้จริง
มาจอยโปรเจกต์นี้
ถ้าทำได้จริงอย่างที่พูด
ครับ
ก็ป่ะลองกันสักตั้งใช่ใช่ดีครับก็จริงๆแล้วคือมันก็ทำการบ้านกันหมดแล้วแหละในฐานะฐานะนักแสดงทุกคนที่มาเองอะไรเงี้ยรวมถึงเชฟประชันด้วยก็โอ้โหไม่น่าเชื่อเห็นไหมเป็นเชฟทำได้หลากหลายเลยทำได้หลายอย่างเนาะก็ก็รู้หน้าที่ก็ได้โจทย์มาแล้วว่าว่าใครคือรับบทเป็นอะไรแล้วก็สถานะของในเรื่องหรือ
ครับ ครับ
background ของตัวละครคืออะไร
เป็นยังไง
ก่อนที่ผมจะรับเล่นเรื่องเนี่ยครับก็เอ่อผมก็อยากรู้ว่าในเรื่องเนี่ยมีตัวละครหรือว่ามีดารารับเชิญหรือว่ามีนักแสดงใครบ้างพอเขาพูดว่าพี่ศักดิ์พูดว่ามีอาตู่นพพลมีพี่ชาคริตผมบอกว่าไปพี่
จบเลยเนอะ
จบเลย
มาเลย
แล้วก็เรามีการนัดคุยกันกับพี่ศักดิ์นะครับแล้วก็เรานัดคุยกันที่เอ่อรัชดาอ่า
ไม่ไม่ต้องบอกสถานที่เดี๋ยว
อ๋อ
ร้านอาหารใช่ไหมฮะ
ขอโทษที ร้านอาหารครับ
ครับผม
ครับผม dining แล้วกันครับ <laughs> ก็คือเรามีการคุยกันถึงเรื่อง character แล้วก็ของตัวเองในในเรื่องที่เราเห็นไปนะครับ
ครับ
คือเขาบิวขึ้นมาส่วนหนึ่งว่าต้องการเด็กที่ตามหาความฝันแล้วก็สู้ชีวิต แล้วก็ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะเป็นเชฟให้ได้ แล้วเขาก็ถามว่า คิดว่าพี่หาเจอไหม ผมก็ตอบไปเลยครับว่า อยู่ตรงหน้าพี่ไง
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันตรงกับผม ผมคิดว่าผมเคยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อน ที่พัทยาครับ แล้วก็มันมีความสู้ชีวิตตรงที่เออมันไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่า การขายอาหารหรือขายอะไรสักอย่างหนึ่งหรือขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เราต้องตื่นเช้าตีสี่ตีห้าไปตลาดกว่าจะเตรียมของอีก พร้อมขาย สิบเอ็ดโมงเที่ยงกว่าลูกค้าจะเข้า มันยากลำบากมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย การไปถ่ายทำแต่ละครั้งเนี่ยพี่ศักดิ์จะให้ผมแบบ จะมีความเรียวขึ้นมาหน่อยตรงที่เราจะได้เจอกับสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่าตัวเอมอย่างในเรื่องนะครับที่ไอรับเล่นเนี่ยมันจะมีความแบบว่า ต้องเผชิญกับความเป็นจริง เราอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่มันไม่ใช่ความวาดฝันนะครับ อยู่ๆเราอยากจะเป็นเชฟเนี่ยอ๋อใครๆก็คิดได้ แต่ว่าเรารู้ถึงกระบวนการมันไหมว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย เราต้องเริ่มจากหนึ่งเสมอ มันมีความยากลำบาก มันมีความเหนื่อย มันต้องสู้กับอะไรมากมาย และในเรื่องเราจะไม่ได้เจอแค่เรื่องพวกนั้น เราจะไปเจอสูงกว่านั้นก็คือเรื่องของอำนาจ รวมถึงเรื่องของธุรกิจ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีมิติมากครับ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับไอซ์นะครับเรียก